โอ้
ไม่เคยมา
โอ้โหเอ้ยแม่งป่าไฟโอ้
สามคน
ยากอ่ะอันนี้ยากจริงอ่ะผมต้องทำไงอ่ะเพื่อนคิดว่า
ถ้าเป็นผมผมทำอะไรวิ่งหนีอย่างเดียว
<laughs> สรุปสไตล์พอรถคว่ำนี่ไม่ก็ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ ข้างหน้า อย่าเพิ่ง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 ยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ นิ่งไว้ก่อน ไอ้เพื่อนไม่ได้ยินผมหรอชิบหายละอันเนี้ย เอ้ละจ้า Run. อยากดูผม live stream สดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจร้านเติม ยู ซี PUBGMobile นะครับ ร้านนี้เลยครับ RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวโดนแบนนะครับ เพราะทางร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงนะฮะ เติมง่ายๆแค่ add ไอ ดี Line RichMan Shop ส่งเลข ไอ ดี ชื่อตัวละครและแพ็คที่เราต้องการ แบบแพ็คไม่โคตรคุ้มอ่ะจริง แล้วคือแบบ ยู ซี รอแค่แป๊บเดียวอ่ะ ผมงงอ่ะแบบเร็วจัดอ่ะ และมีบริการเติมเกมอื่นอีกมากมายนะครับ ผู้ติดตามไลน์มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน เบอร์สามที่สายลุยหรือเปล่าอ่ะ
สายถอย
ลุย สายถอยเหรอ อ๋อ ดูว่าสายลุยซะอีก แบบเก็บแรงเหรอเบอร์สามเก็บแรงเหรอ
เรากดเข้าเริ่มเกมนี้มันก็จะเก็บแรงอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่าพี่อ่ะได้เก็บแรงหรือเปล่าก็คือแบบพี่เก็บแรงสูงๆหรือเปล่าหรือว่าก็แค่เล่นแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย
ก็ต้องสองอย่างนะพี่มันก็มีตายเร็วตายช้าบ้าง
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่อะอยากเก็บแรงหรือว่าพี่ไม่อยากเก็บแรง แต่ว่า
อย่าเก็บแรงนะครับ
อ๋ออยากเก็บใช่ไหมโอเค จะได้แบบไม่ไม่ไม่ห้าวเกิน
มันต้อง
เราแบบว่าเราเล่นแบบ safe safe แล้วกัน แบบไม่ทิมแบบทิมทิมเลยอ่ะเราจะยิงไกลๆก่อนแล้วค่อยเข้าไปแล้วกัน ไม่มีคนนะเนี่ย
โหมันต้องตะแคงเลยตรงคุณอ่ะตรงคุณมีประเด็นนะตรงคุณ
เด้งขึ้นมา ไปปะไปปะ เราไปเรื่อยๆตามผมมา เฮ้ย
เหี้ยหลัง
ตามมาตามมาตามผมมา
ขี่รถหนีแล้ว
จะพังแล้ว เรียบร้อยมันทลาย ห้าวจัด
ผมผมยังหามันไม่เจอเลยพี่
ตายแล้วมันตายแล้ว มีคนมา เอาเอาหุ้ยอุ้ยโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะจัด มันเยอะจัด
โอ้ไม่ไม่เคยมา
ไม่ไปดักตรงชั้นสองได้ปะ ดักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โดนระเบิดพี่บอมใหญ่เต็มหน้าเลย
ได้ได้มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย อ้าว โอ้โหเอ้ยแม่งป่าไฟโอ้โอ้ไฟมันร้อนโอ้
เรียบร้อย โอ้ยดูพี่เล่นแล้วกันเนี่ย
ปลาไฟไฟไฟไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ย
อืม สามคน โอ้พี่ก็เก็บหมดเกินเนี่ย
พอได้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้พอได้อยู่
<laughs> เก็บไม่ได้ ตอนนี้ยอมไม่ได้
โทรศัพท์พี่ ยี่ห้ออะไรพี่
อะไรนะครับ
โทรศัพท์ที่พี่เล่นเนี่ย
เอ่อ iPhone X ครับ มันเยอะมีกี่ตัว ยิงไม่โดนเฉย
Marked a location.
โอ้ พี่รู้ได้ไงว่าอยู่นั่นนะ
เดาเอาครับ
โอ้โหเดาเอาไม่น่าจะเดาได้นะ
เอา โปรมองทะลุมั้ง
ไอ้ผมนี่วิ่งฝ่า
โปรมองทะลุ ผมไม่ชอบการชาร์จตึกแบบนี้เลยอะ
Marked a location.
ยากอ่ะอันนี้ยากจริงอ่ะผมต้องทำไงอ่ะเพื่อนคิดว่า
ถ้าเป็นผมผมทำอะไรวิ่งหนีอย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยเราต้องสู้เดี๋ยวเราจะหนีได้ไง
อืมคิดอะไรไม่ออกอะ
ร้องบอกว่ามันร้องเปล่า
โอ้
ไม่มีใครร้อง แบบเฮ้ยรู้ได้ไง
ผมผมก็ร้องแล้วเมื่อกี้
<laughs> ร้องเลยเหรอ เดี๋ยวผมไล่ยิงเลยแล้วกัน เบอร์สองไปด้วยกันปะเนี่ย
เอา รอรับเพื่อนก่อน
Marked a location.
เฮ้ยโดดเลยยัดเข้
ฆ่าหนูนะหนูคนเดียวก็ได้ เก็บหมดเลย
เอาผมตกใจอะดิเพื่อนขับรถมาชาร์จอย่างนั้น
ขอโทษค่ะ
<laughs> รถดีครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
มาเบอร์สองขึ้นรถ มองก่อนมองก่อน มอง มานี่มานี่เบอร์สองปะ ขยับขยับ อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ มาตรงนี้แล้วกัน ถ้ายิงไม่มั่นใจว่าน้องก็ยังก็ได้ครับเพื่อนแต่รอมันขับมาเราจะได้ยิงฟรี
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันมันอยู่ข้างในมีเหรอพี่
แต่มันไม่เห็นน่าจะไม่เห็นเรามั้ง พี่สองไม่ต้องเปิดจุดก็ได้มันน่าจะไฟกัน ยังไงมันก็ต้องวิ่งมาทางนี้อยู่แล้วเพราะมันต้องเข้าวงครับ ไม่รู้มันเห็นรถเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ น่าจะเห็นแหละ จอดหน่อยขยับใหม่
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงมันพูดว่ะ
เฮ้ยไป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 เบอร์สองไปเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ใครพูดครับ พูดว่าไง
ถอยถอยถอยเราว่าถอยเรา
เฮ้ย เนี่ยเดินได้ เราจะเคลียร์ที่นี้ ใครมันยิงมานี่ไง เบอร์สองเล่นตรงนี้เล่นตรงผมเลย เดี๋ยวเบอร์สองเล่นไว้นะอย่าเพิ่งล้มนะ <laughs> จะล้มมันอ่ะเดี๋ยวผมฉีกให้โอ้ยมันจะหนีอย่าให้มันหนี เฮ้ย ไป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  เออไม่ชนละ เชี่ยรถคว่ำเวนตะไล โคตรซวย นี่ซวยจริง วิ่งสรุปตายพอรถคว่ำนี้ไม่ก็ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ข้างหน้า อย่าเพิ่ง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 ยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ นิ่งไว้ก่อน ไอ้ เพื่อนไม่ได้ยินผมหรอชิบหายละอันเนี้ย เอ้ละจ้า
Run.
ฮัลโหลเบอร์สามได้ยินผมปะ
ได้ยินครับได้ยิน
เอ้า บอกเดี๋ยวเพิ่งยิงเพราะมันจะโดนแบบเมื่อกี้นะเห็นปะ พอยิงทัปุ๊บอะ เรียบร้อยเบอร์สองน่าจะน่าจะปิดไมค์ผมมั้ง ดูจากทรงละ ต้องเอาชนะแล้วอะไรเกมเนี้ย โหนี่มัน ห้องซ้อมปะเนี่ย
ถ้าถ้าเจอพี่สักสามคนเนี่ยวางโทรศัพท์เลยอะ
<laughs> นี่ผมเล่นห้องซ้อมอยู่ปะเนี่ยแม่ง วัดดวงอะไรแล้วกัน กระสุนผมจะหมดเลยเอ้ย ได้มาหน่อยหนึ่งเว้ย โอ้โหวงเป็นไงเพื่อน เพื่อนคิดว่าไง อ่านวงเฉียบปะ นี่คือไม่ได้เข้าตามวงนะเข้ามามั่วๆมันอยู่กลางวงเอง อุ้ย เอ ดับเบิลยู ป่ะน่ะ เสียงนั้นมันใช่ เอ ดับเบิลยู หรือเปล่า เต็มหัวไปดิ เลือดกระฉูด
ถ้าเป็นผมโดนเมื่อกี้ผมก็มาแต่ไหนวะกระสุนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
จบเลยจบเลย
สี่สิบทับสี่กระสุนผมอะ กระสุนมันน้อยอะอยากเล่นแบบอยากเล่นแบบโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยกำลังคุยเพลินๆนี่กับตาย หนึ่งหนึ่ง สิบห้านัดสุดท้าย อุ้ยโอ้โห เชี่ย ดีมันยิงไม่โดนหัว กัน อุ้ยโอ้โห แพ้ได้ไงวะโอ้โหรอดมันต้องเยอะมาตายแบบ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
เอ้ย เอาอะ เกือบสุดแต่ไม่สุดว่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ย พลาดช็อตสุดท้าย